คุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เมือง เขาเรียกว่าเมืองเก่าเมืองแก่ของอำเภอพุทไธสงนะครับคุณผู้ชมนะครับ อ่าเจ้าแม่จำปานะครับคุณผู้ชมเรามาดูตัวเลขกันว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับ โอ้ที่เข้ามาลึกลับน่าดูเลยคุณผู้ชมดูฮะ นี่ฮะ โอ้ยกว่าจะเข้ามาได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับเราไปจุดธูปเสียงทายแล้วขอพรท่านนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนเดี๋ยวเอาเลขมาฝากแฟนๆช่องนะครับ นี่ฮะเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่เราไปลำบากกลางคืนไม่มีใครมานะครับคุณผู้ชมกลางคืนไม่มีใครมาแน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แอดด้วยนะให้เป็นกำลังใจกันสาธุสาธุตามตัวเลขให้สาธุสาธุเดี๋ยวเราไปดูกันครับคุณผู้ชม
อยากได้เลขเด็ด ต้องขุมทรัพย์พญานาค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
มันก็ได้ยินไหมล่ะได้ยินกันทุกคนไหมล่ะได้ยินว่าแม่มาดูห้าสามไปชี้อยู่ตรงนู้นนะตรงไหนไปชี้ดูซิ
ได้ยินอยู่ ที่พ่อบอก
ปู่บอกปู่ย่าบอกตรงไหนห้าสาม
เล็กไหม
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ตรงไหนหนู
ไปดูซิเข้าไปตรงไหน
เห็นตัวไหนเห็นตัว
ชี้ตรงไหน
อ้อมไปอ้อมไปตรงไหน
ไหนเห็นตัวไหนหนู
หนูห้าสามหนึ่งตรงไหน
อ่ะไปชี้ดูไปชี้ดูเห็นตัวไหนนะครับ
ไปชี้ดีแล้ว
ผมป่าครับ
ป่ะนะครับ
โอ้ชี้เห็นตรงตรงในศาลปู่เลยเนอะ
ศาลปู่ตัวนี่
โอ้ยสาธุสาธุเห็นตัวไหนเห็นตัวไหนลูกเห็นตัวไหน เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร เลขอะไรเลขอะไรลูก
หนูขออนุญาต
ขออนุญาตเด้
อืมขออนุญาต
อสถานที่
สามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
ฮะ ห้าสามหนึ่ง
แม่นบ่ ว่าเราดังมาดังมาลูกว่าเราดังมั้ง
ว่าดังๆลูก ฮะ
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งอะไรห้าสามหนึ่งบ่
ห้าสามหนึ่งตี
อ้าว อ้าวห้าสามหนึ่งเด้อห้าสามหนึ่งเด้อท่านผู้ชม
อืม ในศาลปู่
นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมเมื่อกี้นะครับผมเด็ก
ครับคุณผู้ชมนะครับเราเรา
มาเลยนะครับ
ดูธูปเสียงทายนะครับ
เป็นห้าสามหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมตัวเลขก็
ก็กำลังจะจุดอยู่นะยังไม่อยู่นะครับ
อย่างที่ท่านผู้ชมได้
ตอนนี้ต้องรอดูเลขของเลขไอ้ไข่นะครับธูปเสียงทาย
นะครับผม ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเมื่อกี้เด็กบอกไปแล้วนะครับผมห้าสามหนึ่งนะครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าแม่จำปานะครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าแม่จำปาตรงนี้
ได้จุดไปแล้วนะครับ ศาลเจ้าแม่จำปานะครับคุณผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมนะครับผม
ดูตรงนี้แต่มันงอนพญานาคจริงนะครับโอ้ยเนาะ อืมสุดยอดจริงเด้อคุณผู้ชมครับโอ้มีมีคนมาขอเลขด้วยเนี่ยฮะ เดี๋ยวแอดขอขยายนิดนึงนะฮะขอส่องดู มันก็มีตัวเลขนะ อืม เนี่ยคุณผู้ชมฮะเลขเหมือนกันเลยนะครับ ให้ดูเอานะครับแอดไม่ขอบอกนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับว่าธูปเสี่ยงทายนะครับผมจะได้เป็นตัวไหนเด้อนะครับ
ชัดมากเลยนะครับ แอดบอกเลยจะเคลื่อน <laughs> แต่เห็นอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมเห็นอาจจะเห็นเหมือนกันเลยครับผม
เดี๋ยวเริ่มนะครับ ก็เริ่มที่จะ ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับผมธูปเสี่ยงทาย จะได้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเรามาลุ้นกันเด้อนะครับ ธูปเสี่ยงทายไอ้ไข่นะครับผมที่อยู่จอมที่อยู่โคกจำปานะครับโนนเมืองเก่านะครับสถานที่แห่งนี้อย่างที่แอดมินได้นำเสนอนะครับตอนแรกนะครับผมก็
ก็อยู่ในกลางป่าเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
อยู่ใน
โดยเฉพาะน้ำอะไรก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้ใครได้มานะครับ
สามหนึ่ง
แต่ตรงนี้นะมีคนที่ถูกเลขรวยหลาย
มาลุ้นกันเด้อมาลุ้นกันนะครับว่า
เป็นเศรษฐีหลายท่านนะครับที่ที่ได้ได้ฟังมานะครับคุณผู้ชมครับ
ตัวไหนจะได้อย่างไร
แต่ส่วนมากเขาจะมาเอาเองเขาจะไม่บอก และจะไม่ ออกสื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเราลุ้นตัวเลขกันครับ นะครับให้ทายบทบทดู
ไม่ต้องเดินไปเดี๋ยวงูเงี้ยวอุปอ ใส่รองเท้าที่เขายางเบิ้ง
นี่ครับ
ทงสุดดีมาก
กินอยู่ตรงกลางนะครับที่ปลายๆก็เห็นตัวเลขแล้วนะครับแต่ตัวนี้นะครับผม
โอ้น้ำหมดเกลี้ยงเลยผมอยากเติมเลย
ไม่เคยเดินไปเลย
กินมาเกือบจะครึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่เห็นปรากฏว่าจะมีตัวเลขมาเลยนะครับหรือจะให้แค่สองตัวหรืออย่างไรนะครับผมก็
เติม เติมน้ำให้ ท่านนะครับ ตรงนี้มีมีอยู่ไหมครับ
เรามาลุ้นกันนะครับผมจะเพิ่งลั่นผ่านไปไหนเด้อเอฟซี
เร็วก็เต็มแล้วทางนู้นมีไหมในศาล
นะครับผมจะเพิ่งลั่นผ่านไปไหนนะครับผมนะครับ
ทางนู้นมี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 พี่มีอยู่
เรามาลุ้นกันนะครับผมนะครับมาลุ้นกันเด้อนะครับสำหรับธูปเสี่ยงทายไอ้ไข่นะครับผมอยู่ที่โนนจำปา
เติมน้ำให้เต็มเลย
เนี่ยตรงนั้นนะพี่พันธุ์
นะครับสถานที่แห่งนี้ก็
จะได้มีโชคมีลาภเนาะ
เคยให้โชคแก่ เอฟ ซี
น้ำให้หน่อยเด้อ
พอ
ไหน
เดี๋ยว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 ผมส่งข้าวกันที่สอบถามเรื่องประวัติก็เป็นมาของโน่นเมืองเก่านะครับพอเราจะเข้าเลยเด้อ พอสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพอขอสอบถามนะครับผมโน่นมองนี่
คุณก็สงสัยจะไม่ค่อยมีใครได้มาเนาะตัวนี้ไม่ใครกล้ามาหรอกน่ากลัวเนาะ
เมืองเก่า
เป็นเมืองที่ ด้านข้างมีแต่น้ำหมดเลยนะครับเข้ามาคนเดียวนี่ไม่กล้ามาแน่นอนครับลึกลับมากเลยครับคุณผู้ชมนะครับมันได้เติมน้ำครับ
สะ
สุดป่าสุดละไอ้ถูกป่าสุด
นะครับ
ภาษา
และต้นต้นจำปาตัวนี้นะพ่อนี่ต้นจำปาตัวนี้เกิดมาดนปานใดแล้วครับพ่อ
พอได้เจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ย
เจ็ดสิบปีนี่ก็เห็นแล้ว
ยังเห็นเนี่ย
โน่นโน่นหมดนี้
ซ้ำต้นซ้ำนี่อยู่
ต้นซ้ำนี่เลยเป็นอุ้มต้นแบบนี้เลยบ่พ่อ
เออเป็นแบบนี้ครับครับ
อืมความเป็นมานี่มีอีหยังมีแหล่งศักดิ์สิทธิ์อีหยังบ่อยู่หม้องนี้ที่พอที่มีคนเคย
ก็ ก็มีอยู่
ครับเป็นเรื่องลี้ลับ
ถ้าเขาคนกับมีพระโผล่ขึ้นมาอยู่น้าหนองไทร
อืม
เราเขาไปเป็นได้หลายองค์อยู่
โน่นหม้องนี้ก็เป็นหม้องที่ศักดิ์สิทธิ์หม้องหนึงแหละเนาะ
ผิดครับผิด
เป็นเป็นบ้านเก่าสมัยแต่โบราณเลยบ่พ่อเป็นเป็นโน่นแบบคล้ายๆหมู่บ้านสมัยแต่เพิ่น
มันเป็น เป็นเป็นที่จริงเป็นเป็นตลาดที่นี่
ตลาดอีหยัง
ไอ้มันเป็น เป็นเมียงเมียงเก่าเป็นอำเภอเก่าบ้านเขาสมัย้เขาใหม่ๆก็ว่าอำเภอเนาะ
โอ้โอ สมัยตะกี้ สมัยแต่คนตะกี้โบราณใหญ่บ้านใหญ่เมืองเนาะแม่นบ่หม้องนี้ก็เป็นเป็นโน่นบ้านเป็นหมู่บ้านเก่า
เออในเมือง มันจะเป็น หมู่บ้านเก่าเป็นอำเภอเป็น
เอออืม
ที่นี่นะ
ครับ พ่อก็อยู่นี่มาหลายปีแล้วก็ยังเห็นโน่นตัวนี้อยู่
นี่ยังต้นจำปาต้นนี้ยังเห็นทำนี่ดิเจ็ดสิบเอ็ดปีนี่แล้ว
อืม เจ็ดสิบปีก็ก็ก็ยังใหญ่ขนาดนี้เลย
ขนาดนี้เลย
โอ้มึงครับท่านผู้ชมนะครับผมใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
ขนาดนี้
อืมก็แสดงว่าอาจจะหลายร้อยปีแล้วเนาะพ่อเนาะ
ก็ที่เป็น
อืม
อย่างหน่อยต้องเป็นพันปีเลย
เป็นพันปี
ต้นจำปาต้นนี้เนี่ย
ก็นี่เป็นเป็น้พันปี
โอ จนเขาเอิ้นว่าโนนจำปาบ่เมืองโนนเมืองบ่โนนเมืองเก่า
เขาเป็นโน้นโน้นเมืองน้อย
โนนเมืองน้อยโอ
โนนเมืองหน่อ้ย
เมืองน้อย
ชื่อโนนเมืองน้อย
เป็นเมืองเก่า
เป็นเมืองโบราณเมืองเก่าบ่พ่อ
เมืองโบราณนอนเมืองน้อย
หลายร้อยเมืองโบราณ
อ๋อเป็นพันพันปีเนาะ
เป็นพันปี
ครับโอ้
เป็นพันปี
แล้วก้อนหินสี่เหลี่ยมเนี่ยยัง
ครับผม
เทที่เขาแบบ
คุดพ่อ นี่เป็น
เขาขุดขึ้นพออยู่
อ๋ออยู่อยู่อยู่สระนั่นบ่พ่อ
นี่อยู่ใกล้เขาเนี่ย
อืมยังอยู่บ่คือตอนนี้
ขามยังอยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
กลัวไหมพ่อเวลามากลางคืน
ขาม ไปนี่เห็นอยู่นี่ใกล้
อืม
อ๋ อ
เป็นโน้นต้นตาลเป็นเป็นโน้นขาดไปแล้ว
กลัวไหมพ่อเวลามากลางคืนตรงนี้เคยเคยเข้ามาไหมเวลากลางคืนเนี่ย
คืนมันก็บ่ค่อยมีดอกแต่ว่า เป็นพระมานี่สิมาเอาเลขเอาเอาบ่ได้เดะ
อืม
อยู่บ่ได้พอครึ่งคืนดอก ต้องได้หนี
ครับเคย อืมเคยมีเคยมีคนมาเอาเหล็กยามคืนอยู่แต่แต่แต่โดยโดยโดยภูมิโดยภูมิที่ของเพิ่นนี่แห้ง
เคยเคย แฮงครับแฮง
ครับผู้สิมานั่งเอานี่ส่วนมากสิบ่ค่อยได้เนาะ
บ่ค่อยได้ดอกเป็นหลวงพ่อนี่บ่ค่อยได้ ต้องหนีในหนีในคืน
ครับผมโอ้ที่เพิ่นแห้ง
มันมานอนเอาเลขนี่เอาบ่ได้ดอก
เป็นยังครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นห่วงนะ
เป็นห่วงบ่อ๋อ
อืม แต่ว่ามาเอาเอาอยู่นี่เพิ่นบ่ห่วงดอกนี่ เพิ่นสิบอกบ่แม่นสิบอกเฮา สี่สิบห้าสิบงวดเด้นี่
นี่เพิ่นว่านี่
เนี่ย
เคยเคยมีคนถึงหนักบ่พออยู่หมู่นี้
ถือหลายอยู่หมู่ตำรวจแดงนี่ หมู่หมอเพิ่นถือเที่ยละสองสามแสนนี่ล่ะ
น่ะอยู่หม้องนี้นี่ครับ
อืมเป็นล้านว่าก็คุ้มกัน
ครับผมครับขอบคุณหลายๆพ่อครับขอบคุณครับพ่อ
สาขอบคุณพ่อมากเลยครับเป็น
ตรงนี้บ่
เป็นนางพ่อ
ขุดปึ๊บ บ่เห็นเลยต่อไอ้เสาสี่เหลี่ยม
บ่
พอแล้งๆมาเลี้ยงงัวนี่ ลงไปเห็นต่อโผล่ขึ้นมาเนี่ย
อืม
โผล่ขึ้นมานี่ที่แรกที่แรกสิบ่เป็นหยังมันเนาะ โผล่ขึ้นมาแค่นี้แหละ บัดนี้เพิ่นมาเอาเลขกันเลยไปบอกเพิ่นมามาเบิ่งมาเอาเลขเลย
คนก็ถือเลขต่อกันเนาะพ่อเนาะหลายงวด
เพิ่นเออเพิ่นเลย มันเลยศักดิ์สิทธิ์เนาะบัดนี้ก็ต่อต่อกันเว้าต่อต่อกันบัดนี้ ย้ายขึ้นไปเทิงพุ่น
ก็ทำงานน้องมิว
ย้ายขึ้นไปแล้วก็ เพิ่นก็มาหลายศรัทธากันเต็มเท่านี้เนี่ย
รักนะ
มองเสานั้นเป็นเสาสี่เหลี่ยมน้ำท่วมในกลางเดือนเลยเนี่ย
โอ้ครับ
เสาเป็นเสาเป็นเสาเจ้าพ่อหลักเมือง เจ้าพ่อเจ้าพ่อหลังเพิ่นเป็นเจ้าพ่อ
ถ้าเป็นเจ้าพ่อเนาะเจ้าแม่จำปาเลยเนาะอ๋อมีต้นจำปา
เจ้าแม่จำปาเพิ่นอันผู้เจ้าพ่อหยังเจ้าพ่อหยัง เออเออเออ
มีต้นจำปาเนี่ย งอนเหมือนกับพญานาคลงมา
ค่าเลขเจ้าอีกแต่วันนี้ผมอยู่ด้วยกันเด้อ
อยู่กันได้นี่
ที่หานั่นน่ะ
เอาไปมันเราไป
ขายบ้านบ่เป็นยังไง
ที่หานั่นน่ะ
ที่ห่างยังไง
ว่าไปมันมาเนี่ย มา
ครับคุณผู้ชมนะครับเราไปดูตัวเลขนะครับ
มัน
โอ้
มันจม
เลข
เพิ่
อยู่นะ
จุดธูปเสียงทายนะครับเดี๋ยวจะได้ตัวไหนนะครับที่นี่เนาะ
นมานี่บัดนี้ไป ว่าคือบ่
นายเนี่ยเขาบอกเลย
สี่ห้านะครับสี่ห้าลุ้นเลขที่สาม
ฝันว่าคำน้อยว่าพ่อเลขออกแล้ว
ลุ้นเลขที่สามสาธุสาธุนะครับ
เป็นหยังตัวไหนวะเจ็ดแปดสาม
เดี๋ยว
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
ครับ
โอ้ นี่คือไป คือในความฝันเนาะค่ะเนาะ
บอกไปยังมันฝันเลย เป็นมาหวาน
งวดนี้เนาะพ่อเนาะวันที่หนึ่งธันวาคมนี้เนาะพ่อเนาะ
งวดงวดนี้ละ
ครับคุณผู้ชมนะครับเลขที่เราจุดเมื่อสักครู่นี้นะเลขเอไข่นะครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันนะครับตัวเลขนะครับออกมาแล้วนะครับชัดๆเห็นแล้วนะครับชัดๆโอ้ยกล้องทำไมเบลอแท้เนาะ ครับเห็นชัดๆเลยนะครับ โอ้ยมีแต่เลขตัวเดิมๆเด้อสี่ห้าสี่ห้าสาม สี่ห้าสาม
อะไรนะ
สี่ห้าสามนะครับสี่ห้าสามสี่ห้าสามหนูเห็นอะไรนะหนูมะ บอกเธอเดียวนะครับ
ห้าสามหนึ่งโอ้
เราเลขห้าสามหนึ่งอันนี้ก็ห้าสามกันครับนี่สี่ห้าสาม ห้าสามกันเนาะโอ้ตัวเลขเนี่ยชัดมากคุณผู้ชมตามนี้เด้อครับขอให้คุณผู้ชมเฮงรวยๆเด้อสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับอยู่ใกล้กับ ศาลอะไรครับเนี่ยนี่แหละอร่อยอร่อยเนี่ย ศาลเจ้าแม่จำปาเคยได้ถูกเลขบ่ครับ
อ้าวคุณถือคือถืออยู่จ้ะ
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย
แต่ว่าข่อยน้าข่อยอยู่นี่บ่ถือจักเที่ย
เป็นหยังบ่ถูก
จัก เพิ่นบ่บอกหรอวะ
อยู่ใกล้เกิน
ฝันฝันแล้วก็จำบ่ได้แม่จ้ะ
ฟันประจำบ่ได้
แม่น
แต่งวดนี้นี่ไปเบิ่งเด้อ
ตัวใดบ่เหรอ
เอออยู่ในนั่นแหละรีบไปดูนะจุดธูปไว้ธูป
เตี้ยอยู่ในทูบสิจ้ะ
จ้ะอยู่ในธูป
เตี้ย
เพิ่นเห็นทำนาเหนื่อยหลายเพิ่นจะให้ก็ได้เด้อ
เออให้กับใครแน่เนาะให้มุมอึดมุมอยากในท้อง
กลางคืนมีคนมาบ่
บอกว่ามีคนมาจ้ะ จ้างเพิ่นซอยเสนี่น่ะมันน้ำไหล
น้ำไหล
จ้ะ
ลูกสาวพาพาลูกสาวพาหลานมาเอา ได้ยังคักเลยตัวใหญ่โบกโลกเลย มาออกหกห้าห้าหกได้เก้าห้าเอา ได้สามสิบบาท อย่าไปขาดทุน ตัวตัวตัวแท้มันซื้อตัวละห้าร้อยเพราะเคยซื้อเลขปานนั้นจักเทีย
ตัวมักที่สุดเนี่ยตัวละห้าร้อย
ห้าร้อยตัวกลับมันน่ะซื้อสองร้อยห้าสิบ วันนี้มันไม่ได้สามสิบบาทได้มันกลับหัวกลับหาง
อยู่ในก้อนตู้
แม่นบ่
โน่นเมืองเก่าบ่เอิ้น
โนนเมืองเก่าเพิ่นเรียกหยังจริงๆ
โนนวัดเก่าเด้อจ้ะ
โน่นวัดเก่า
โอ้วัดที่นี่
อันนี้วัดหนองเมืองน้อย
น้องเมืองน้อย
เออหนองเมืองน้อย
โอ้ย
นี่นี่โน้นวัดเก่าแล้วเนี่ยโน้นจำปาเนี่ย
มาเลี้ยงควายกับคุณแล้วเนี่ยตุกจำปาเนี่ย
ตรงนี้ยังครับเนาะ ตอนนี้ได้ตัวหยังก็สองสองก็หยังก็จะ มาเมื่อไหร่ก็เห็นต้นตัวเดียวน่ะ
สาธุให้เฮงรวยรวยเด้อจ้ะคุ้มทรัพย์พญานาคเด้อจ้ะติดตามนำเด้อ
เป็นสินหลายให้ได้
ครับนี่คุณผู้ชมนะครับ นี่ฮะทางเข้ามามีน้ำนะครับลำบากนะครับ ก็ มีเนินเฉพาะตรงที่ที่อยู่นะฮะ มีเนินเฉพาะตรงที่อยู่ตอนนี้เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะฮะ
แม่มาดูก็ได้ยินไหมล่ะได้ยินกันทุกคน
ได้ยินอยู่
ดีว่าแม่มาดูห้าสามไปชี้ตรงนู้นนะตรงไหนไปชี้ดูซิ
ที่พอเบิ้ง
ปู่บอกปู่ย่าบอกตรงไหนห้าสาม
ตรงไหนตรงไหนหนู
ไปดูซิเข้าไปตรงไหน
เห็นตรงไหนเห็นตรงไหนเห็นตรงไหนหนู
หนูห้าสามหนึ่งตรงไหน
ไปชี้ดู
ไปชี้ดู
ตรงไหนนะครับผมป้า
ป่ะนะครับ
โอ้ชี้เห็นตรงตรงในศาลปู่เลยเนอะ
ศาลปู่ตัวนี่
โอ้ยสาธุสาธุเห็นตัวไหนเห็นตัวไหนลูกเห็นตัวไหน เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร เลขอะไรเลขอะไรลูก
หนูขออนุญาต
ขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาต
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
แม่นบ่ ว่าเราดังมาดังมาดังดัง
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่งอะไรห้าสามหนึ่งบ่
ห้าสามหนึ่งตี
อ้าว สามหนึ่งเด้อห้าสามหนึ่งเด้อท่านผู้ชม
ในศาลปู่
นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมเมื่อกี้นะครับผม
ครับคุณผู้ชมครับเราเราดูธูปเสี่ยงทายนะครับ ก็กำลังจะจุดอยู่นะยังไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ต้องรอดูเลขของเลขไอ้ไข่นะครับธูปเสี่ยงทายได้จุดไปแล้วนะครับ
นะครับเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับผมห้าสามหนึ่งนะครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าแม่จำปานะครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าแม่จำปา
ศาลเจ้าแม่จำปานะครับคุณผู้ชมครับ ดูตรงนี้แต่มันงอนพญานาคจริงนะครับโอ้ยเนาะ อืมสุดยอดจริงๆเด้อคุณผู้ชมครับโอ้มีมีคนมาขอเลขด้วยนะฮะ อืม เดี๋ยวแอดขอขยายนิดนึงนะฮะขอส่องดู มันก็มีตัวเลขนะ